อันนี้ก็เหลือแผ่นเดียวก็สิกินมันหมดซะก่อน มื้ออื่นเช้าแต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้ร้านค้าอยู่ประเทศนอร์เวย์ปิดเบิดเด้อจ้าเด้อ สิเปิดแต่ปั๊มน้ำมัน ประเทศนอร์เวย์เขาจะไม่เปิด ไม่เปิดไอ้ร้านค้าวันอาทิตย์เนาะ คุณยายคุณยายโฉมจ๋ามากินข้าวเช้านำนำหนู จอดนอนค่ะได้เลยค่ะคุณยายค่ะแต่ไม่เป็นไรแล้วค่ะคุณยาย แต่ก็ขอบขอบคุณคุณยายมากๆเลย อ่าทานของว่าง อยู่ห้องบอกครับ ตอนนี้ตอนนี้บ่ลูก บ่แม่นของว่างเด้อลูก อาหารอาหารเช้าแม่ได้นี่ลูก เพิ่นว่า ของ ของว่าง อุ่นท้องอยู่ บ่ครับพี่สุอืม อัน บ่แม่นของว่างเด้นี่ อันนี้ของหนักเด้นี่ของหนักเด้นี่ลูก คือแม่บ่กินข้าวไง แม่กินขนมปังแทนข้าวไงลูก แล้วก็กิน จะกินอยู่คาบเดียว ที่เป็นแป้ง คือจะกินอยู่คาบเดียว เพราะว่า คัน คันให้บอกแบบตรงๆก็คือเนาะ ยังรักสวยรักงามอยู่ แม่นบ่น้องฉี ก็จริงๆแล้วอะสิกินมาตั้งสามคาบก็ได้ แต่คือบ่บ่เฮ็ดน่ะจ้ะบ่เฮ็ด คือ กิจกิจวัตรประจำวันของของแม่ทุกมื้อเลยป้าแมวขาสวัสดีค่ะป้าแมว ทุกมื้อเลยเนาะ ถ้าเป็นวันธรรมดาจันทร์จันทร์จันทร์ถึงจันทร์ถึงศุกร์นี่เนาะ คือ คือตื่นขึ้นมานี่ บอกง่ายๆคือจังบอกตั้งแต่เริ่มต้นนั่นล่ะคือผู้ใดมาทันก็คือคือได้ยินถ้าผู้ใดมาบ่ทันก็สิเอาให้ฟังใหม่คือจะไม่เคยอาบน้ำตอนเช้านะคะ ไม่เคยจริงๆ ผู้ใดสิว่าสกปรกก็สร้าง แต่ว่าบอกเลยว่าไม่เคยอาบน้ำตอนเช้า จะอาบแค่ตอนเย็นพอ แต่หน้าหน้าร้อนนี่หน้าร้อนบางทีถ้าเกิดมาร้อนจะจัดอาจจะอาจจะอาบ พอเฮาสิได้สดชื่นเนาะไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ แต่ว่าคือคือปกติคือพูดถึงเรื่องปกติ ถ้าเกิดอากาศไม่ไม่นั่นอะไรปกติเนี่ย คือจะอาบน้ำแค่วันละครั้ง แต่ถ้าเกิดเขามีกิจกรรมแนวอื่นอิหยังสิเนาะแบบโอเค มันมันมันก็ต้องอาบเนาะอันนั้นคือต้องอาบเราถึงกิจกรรมนะทุกคนเข้าใจนะกิจกรรมอ่ะ <laughs> เข้าใจกัน อันเอาเอาเป็นว่าฮู้กันน้องทีเนาะกิจกรรมเนาะน้องทีเนาะ แล้วก็ตึแล้วก็บอกง่ายว่าสิล้างหน้าหนาแปรงฟัน ล้างหน้าแปรงฟันก็สิไปเฮ็ดงานเลยเพราะเขาคอนของเฮ็ดงานปุ๊บ ก็จะไม่มีเวลาทำอะไรเลยเลือที่ยี่สิบสองขอบคุณหลายๆเบ้าแอลขอบคุณหลายๆก็จะไม่มีอะไรเวลาทำอะไรเลยเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดทำงานเสร็จ ก็คือ <laughs> หัวเราะไหม <laughs> อันอันนี้อันนี้ก็คือนี่อันนี้ก็คือบอกบอกบอกตรงๆ คือถ้าเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วอ่ะ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่อาบนะมันไม่ใช่ไง หรือใครทนหมักอยู่ได้ ถามหน่อย ยกอ่ะอ่ะกดหนึ่งมาใครหมักอ่ะกดหนึ่งมาจะมีคนกดไหมผู้ใดหมัก ผู้ใดหมัก ถ้าบ่หมักเอากดสองแต่นี่บ่หมักเด้อบ่หมักเด้อบอกก่อนเฮ็ดกิจกรรมแล้วแล้วก็คือต้องเข้าห้องน้ำทันทีเลย อาบทันทีเลยจ้าหน้าบัดงาวเลยใช่ไหมป้าแมวขา ฟันธงมาให้หน่อยครับป้าแมวขา